สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวซอดาน๊ะ บินโซ๊ะค่ะ
ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ หันสาครค่ะ
และดิฉัน นางสาวดุจเดือน ศักดีค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาพูดคุยในหัวข้อของอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมและด้าน ทางธรรมชาติค่ะ หมวดที่ 1 คำจำกัดเกี่ยวกับมรดกทางด้านวัฒนธรรมและธรรมชาตินะคะ อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมและทางธรรมชาติ คือเป็นหัวใจหลักสำคัญของแนวคิดและแนวทางปฏิบัติว่าด้วยแหล่งของมรดกโลก วัฒนธรรมและธรรมชาติค่ะ และได้รับขึ้นทะเบียนในบัญชีรายชื่อแหล่งมรดกโลก โดยยกร่างขึ้นในยูเนสโกปีพุทธศักราช 2515 ค่ะ
มาตราที่ 1 วัฒนธรรมทางด้านมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ หมายถึงผลงานทางสถาปัตยกรรม ประติมากรรมที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น หรือเกิดจากการผสมผสานระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่คือ 1 กลุ่มอนุสรณ์สถานนะคะ หมายถึงสถาปัตยกรรม ประติมากรรม หรือโครงสร้างทางโบราณสถานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ป้อมหัวเขาแดงสิงหานคร เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสนะคะ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มอาคาร มีความกลมกลืนและเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น โบราณสถานเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย ที่มีความต่อเนื่องกันทางประวัติศาสตร์ และสุดท้ายนะคะ แหล่งการผสมผสานของธรรมชาติและมนุษย์หรือสังคมวัฒนธรรม ยกตัวอย่างเช่น ชุมชนย่านเมืองเก่าสงขลา เป็นชุมชนที่ มีการผสมผสานแบบพหุวัฒนธรรม นั่นก็คือ ชาวไทยพุทธ ชาวจีน และอิสลามนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างมรดกทางด้านธรรมชาตินะคะ กลุ่มของพวกเรายกตัวอย่างในเรื่องของทะเลสาบสงขลาที่มีคุณค่าโดดเด่นทางด้านธรรมชาติค่ะ ความงดงามทางด้านสุนทรียภาพก็คือ ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำกร่อยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีภูมิทัศน์ที่สวยงามและแบ่งออกเป็น4ส่วนหลักค่ะ ทะเลน้อยมีน้ำจืด ทะเลหลวงมีน้ำจืดและน้ำกร่อย ทะเลสาบตอนกลางก็คือมีการผสมน้ำจืดและน้ำกร่อย ส่วนทะเลสาบตอนล่างนะคะ มีน้ำกร่อย การผสมผสานของน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็มเนี่ยสร้างทัศนียภาพและความงดงามเฉพาะตัวค่ะ คุณค่าทางด้านวิทยาศาสตร์และทางธรณีนะคะ เป็นระบบทะเลสาบสามน้ำ น้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม ที่หายากที่สุดในโลก ที่หายากในโลกนะคะ ระบบน้ำผันแปรตามฤดูกาลทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านเคมี และชีวภาพของน้ำ เป็นแหล่งศึกษาธรณีวิทยาและระบบนิเวศน้ำกร่อยค่ะ คุณค่าเชิงชีวภาพและการอนุรักษ์ สัตว์น้ำหายากคือโลมาหัวบาก ที่ใกล้สูญพันธุ์ เป็นสัญลักษณ์ของทะเลสาบ นกน้ำอพยพและสัตว์น้ำหลากหลาย เช่น นกยางกรอกพันธุ์จีน ปลากระพงขาว ปลาบู่ และปลาแป้นค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะคือมาตราที่ 3 มรดกทางธรรมชาติและวัฒนธรรม เป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างมาตราที่ 1 มรดกทางวัฒนธรรม และมาตราที่ 2 มรดกทางธรรมชาติ ถูกนำไปปฏิบัติจริง การที่อนุสัญญาจะสามารถคุ้มครองมรดกโลกได้นั้นจำเป็นต้องเริ่มจากการประกาศจำเป็นต้องเริ่มจากการที่ประเทศเจ้าของแหล่งมรดกนั้น ระบุและเสนอชื่อมรดกนั้น โดยสรุปก็คือ มาตราที่ 3 เป็นบทบัญญัติว่า ใครมีหน้าที่ดำเนินการอย่างไรและทำอะไร เพื่อให้หลักการของอนุสัญญานั้นบรรลุในทางปฏิบัติค่ะ
ขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ